สิเบิ่ง สิเบิ่ง เจ้าเป็นหยัง สิเบิ่ง
นี่ หยอดจังซี่ หยอด
โอ้ มันแดงอีหลีอะพ่อใหญ่ ไปไสมาพ่อใหญ่ แต่เดิกแต่ดื่น
ไปเอาหน่อไม้นี่ บ่เห็นตินี่
ไปเอาหน่อไม้ กินเหล้าอีกแล้ว กินแต่เหล้าอีกแล้ว ไปเอาหน่อไม้ไปหยังคือมีเหล้าไปนำ
บ่ได้กิน เสี้ยมขาโต๊ะเมื่อคืนนี่เจ็บตา เบิ่ง หยอดเบิ่งเด้อ หยอดให้เบิ่ง นี่
แม่นติพ่อใหญ่
ตาข้างนี่ นี่
สิเบิ่ง สิเบิ่ง เจ้าเป็นหยัง สิเบิ่ง
นี่ หยอดจังซี่ หยอด
โอ้ มันแดงอีหลีอะพ่อใหญ่ โอ้ ไคแน่บ่
ไคแน่แล้ว
โอ้ เอ้า เจ้าคือบ่เอาหน่อใหญ่มา เจ้าเอามาหยังแหนงมันนี่ คือบ่จ่งไว้ให้มันใหญ่
โอ้ นี่แหละของแซ่บอะ
มันกินได้อยู่ติพ่อใหญ่
กินได้ เจ้าก็เบิ่งนี่เป็นหยัง
อันหน่อใหญ่ๆ คือบ่เอามา
พูดอะ หน่อใหญ่มันบ่แซ่บ
แม่นติ
มันจาง
ติ
กินน้อยๆ แหละ
ข้อยขอโทษเด้อพ่อใหญ่ ข้อยเข้าใจเจ้าผิด
เออ มาหยอดตา
ข้อยไปเอาใบยานางก่อนเด้อ
เออ ไป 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 อีโง่